2,900 บาทพร้อมเดี๋ยวส่งฟรีให้ด้วยแต่ว่ารอบขนส่งไม่ทันแล้วนะ
ว้าว
จะได้รอบขนส่งอีกทีวันที่17เลย ตอนนี้ขนส่งตัดเรียบร้อย
ใช่ครับ
หรือว่าใครอยู่พื้นที่ใกล้เคียงและลูกค้านะกรุงเทพหรือ ปริมณฑล
ไอ้ยา อย่าทำให้จูนดิ
เนี่ยเคี้ยวหมูไม่เคี้ยวไอ้อะไรนะเคี้ยวหมูไม่เคี้ยว เข้ารับสินค้าได้
เข้ามารับได้เลยครับ
มาผมขออนุญาตโชว์เลย โซ
แอตตะวันครับตัวนี้สามารถลุ้นแบรนด์ได้ไหม
ลุ้นได้อันนี้อะไร
วอลเกอร์ขัดครับ
เราก็ได้ว่าจับแบนขึ้นมาได้ ขออนุญาตโชว์เลยลูกค้า108ตัวนี้เสื้อช่างเสื้อทำงาน
ใช่ครับ
100 กิโลเพราะอุ้ย
วีเท่มากตัวนี้แจ็คเก็ตยีน
สวย มีแจ็คเก็ตยีนติดมาด้วย
ว้าวโคตรเท่โคตรเท่
เดี๋ยวเจอตำหนิตรงไหนบ้างเดี๋ยวเราโชว์ให้ดูนะลูกค้านะ
ใช่ครับแจ้งเลย นี่ป้ายห้อยเลยใหม่กิฟ
ไม่กริบป้ายห้อยนี่ใครบอกงานญี่ปุ่นป้าย KWE งานไม่สะอาด
ดูได้เลย
งานสะอาดนะลูกค้านะ
ใช่ครับ
แต่ว่า ถามว่ามีตำหนิไหมมี
อ่า
ลูกค้า เสื้อช่างตามชื่อรายการเลยเสื้อช่างเสื้อทำงาน บางตัวอาจจะมีผ่านการใช้งานมาบ้างตำหนิเขาจะเป็นประมาณไหนตำหนิจะเป็นประมาณ
ใช่ครับ กระดุม
กระดุมหาย
อ่า
กระดุมหายแล้วก็จะมีคราบเปื้อนเลอะอะไรอย่างนี้แต่ว่าคราบเปื้อนเลอะสามารถซักได้ สามารถซักได้ซ่อมได้ลูกค้า มา
ใช
นี่ไงตำหนิผมให้ดูก่อน
่
ตำหนิจะเป็นประมาณไหนตำหนิจะเป็นประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
เนี่ยลูกค้า
อ่ามีคราบเลอะสามารถซักออกนะ
มีคราบเปื้อนฝุ่นเปื้อนอะไรอันนี้ผมดูถามว่าซักออกไม่ออกนะผมเอาใช้มือธรรมดานะถูให้ดูก่อน
เอาไหม
เห็นไหมลูกค้า สามารถซักทำความสะอาดได้
ใช่ครับ
ได้ครับ
หรือ ลูกค้าท่านไหนที่แบบ ตีเป็นงานหางไปเลยก็ได้ขายเลย
โหดู
ไม่มีเวลาทำอะไรอย่างนี้ก็สามารถตีเป็นงานหางแล้วก็ทำราคาตาม
ไม่ ไม่เก็บ
สภาพงานได้เลย แต่ว่าถามว่างานใหม่มีไหมผมให้ดูตัวนี้ งานใหม่ๆกริบๆเลยมีไหมนี่ดูตัวนี้
มีครับ
ซิปกระดุมอยู่ครบถ้วนลูกค้าซิปกระดุมอยู่ครบโอเคมีตำหนิเปื้อนนิดหน่อย
ที่ไม่มีกระดูก
นี่ เจาะตลาดดีๆนะลูกค้านะผมบอกเลยว่าตัวนี้ก็สามารถทำราคาได้ค่อนข้างสูง
สูงครับ
เรียกว่ากำไรบานกันเลยทีเดียว
เนาะเนาะ
กำไรเข้าเน้นๆจ้า
เนาะเนาะฟันเนาะเนาะ
จำนวนตัวประมาณเท่าไหร่พี่ฟ้าเช็คให้หน่อย
300บวกจ้า
โอ้โห
จำนวนตัว300บวกลบนะลูกค้านะงาน100กิโลตัวนี้ราคา 2,900
ว้าวได้เยอะมาก
จำนวนไม่ใช่น้อยๆนะ
พี่ฟ้า
ไม่ใช่น้อยๆเลย
ต้นทุนตก
บาทจ้า
ฮะ
10 บาท
ต้นทุนตกตัวละ10 บาท
10 บาท
ใช่
เสื้อช่าง10 บาท โชว์ยัง โชว์ยัง
ถูกเกิน
ใช่
ต้นทุนตกตัวละ10 บาทลูกค้า
จริง แบบว่ารวมทำความสะอาดแล้วก็
โชว์ไปแล้วโชว์ไปแล้ว
โอเคโอเคโอเค
รวมซักทำความสะอาดก็ตีไปสัก15นะป๊อตเนาะ
15 บาท
ตีไปสักตัวละ15
ยังไงก็กำไรอ่ะ
ใช่ยังไงก็กำไร
ใช่ครับ
หาง ถือว่าเป็นงานเปื้อนเลอะเมื่อกี้ที่ผมโชว์ให้ดูตีเป็นงานหาง ตัว15บาทลูกค้าเอาจริงขายตัว50นะ
ได้59
ถ้าเนื้อผ้าประมาณเนี้ย พวกลินินคอตตอนเวทบอยอะไรเงี้ยลูกค้าตัวนี้เขาจะคละเนื้อผ้าด้วย
อืม เน้นหางก่อนเลย
นี่ผ้าเวสบอย
อ่า
ลงตามแบบเขาเรียกว่าอะไรตลาดนิคมเนาะ
ใช่
ตลาดที่แบบอยู่ใกล้ๆนิคมอะไรเงี้ยวัยรุ่นโรงงานวัยรุ่นสร้างตัว
วัยรุ่นโรงงาน วัยรุ่นสร้างตัว จัดได้จัดได้
เนี่ย แล้วเนื้อผ้าประมาณเนี้ยคือ เขาเรียกว่าอะไร
สวยอะ
เน้นใส่แล้วก็เปลี่ยน
เปลี่ยนเลย
เน้นใส่แล้วก็ทิ้งเลย เพราะว่าต้นทุน
งานไม่ผ่าน
เพราะบางทีมีแบบขายตามนิคมหรือว่าอะไรเงี้ยลูกค้าเขาขายแบบราคาไม่ค่อยแรงมาก
ไม่กิบ
แต่เนื้อค่าโอ้โหเนื้อค่า
ไม่กิบ
<laughs> เนื้อผ้าประมาณนี้ก็ค่อนข้างมีราคานะลูกค้านะ ไม่ว่าจะขายตามนิคมหรือว่าตามตลาดไหนก็แล้วแต่
ไม่กริบ
ใหม่มาก อัพตัว100กว่าได้งานเมื่อกี้คือตีเป็นงานหัวไปเลย
ได้เลยครับ
ตัว 100กว่าลูกค้าต้นทุนตกตัว15บาทรวมซักซ่อมเรียบร้อย ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
กำไรท่วมอ่ะ
ท่วมอ่ะ
แล้วเนื้อผ้าประเภทนี้เขาเรียกว่าอะไร เป็นเนื้อผ้าที่ค่อนข้างระบายความร้อนได้ดี
ใช่
ทรงเชิ้ตแขนสั้นแขนยาวลูกค้าตามชื่อรายการเลยเสื้อช่างเสื้อทำงาน แล้วบางตัวนี่ผมให้ดู บางตัว เนี่ยด้านข้างเห็นไหมลูกค้าเขาจะมีซับในตะข่าย นี่ระบายความร้อนได้ดี งานทำกำไรแน่นอนลูกค้า
ใช่ครับ
ลงตลาดวัยรุ่นสร้างตัว
วัยรุ่นโรงงานหรือจะใส่แบบแฟชั่นก็ได้นะ
ใช่
เท่เหมือนกัน
ทรงช่างไงทรงช่าง
อืม
เซอร์เซอร์เธอชอบไหม
อืม
เพราะรักมันทำร้ายเลยย้ายมาทำรถ
อื
พอรักมาลันทด
ม
เอารถมาทำร้าย
อื
อะไรก็ไม่รู้
ม ช่างแอร์ช่างแอร์
นี่ แต่เนื้อผ้าบอกเลยว่าตัวนี้มันคละหนาบางนะลูกค้านะ
ใช่ครับ
เขาจะคละหนาคละบางตัวนี้นี่อย่างตัวนี้ก็ผ้าลินิน
ใช่
และงานใหม่มาก งานใหม่
อืม
ลุ้นพวกงานป้ายห้อยได้ด้วยลูกค้า
แกก็มา
ลุ้นได้เลย
อุ๊ย เอาดี
อุ้ย
ติดเชิ้ตมาตัวหนึ่งลูกค้าเป็น ของคอสโม แต่ว่ามีตำหนิ อ่ะผมให้ดูตำหนิ งานผ่านการใช้งานตำหนิประมาณไหนดูตรงคอเสื้อลูกค้า แต่สามารถซักได้นะ
ซักได้ซักออก
ซักทำความสะอาดได้
ถือว่าเป็นคนทำงานแล้วนะ
ใช่ตำหนิตรงคอเสื้อจริงๆซักไม่ยาก
ใช่ครับอันนี้งานป้ายห้อยเลย
เนี่ยเห็นไหมมาใหม่เลย
ใหม่จัด
ไม่จี๊ดทะลิมจัด
นี่
หืม เก็บ
ผ้าใหม่
ยังเก็บไม่หมด ไม่รู้
ผ้าใหม่ลุ้นงานป้ายห้อยได้ มีแต่งานทำราคาลูกค้า
ครับ
มีแต่งานทำราคาทั้งนั้นเลย
อุ้ยไอตอนใส่แล้วแบบ พนักงานน่ะ
น่ะ
พนักงานอ่ะ
ออฟฟิศอะ
เออลูกชิ้น ขำๆครับขำ
อะไรครับเนี่ย นี่อย่างตัวนี้ก็เป็นซับใน
อ่า
ตะข่ายระบายความร้อน ใครทำงานรับเหมาจริงๆจะรู้นะลูกค้านะว่า เขามีการซื้อกันค่อนข้างบ่อยใช่ไหม่
ใช
เพราะอย่างที่บอกเลยเสื้อผ้าประมาณนี้คือเน้นใส่ทำงานใส่ใช้งานโดย
ๆเจ้ากะวิ อยู่กับวิ เนี่ยพาวแบง วาง
ใส่ทำงานใส่ลุย
เฉพาะ
มี
ถ้าอยากแบบคืนทุนผมบอกเลยตัวนี้เป็นงานคืนทุนไวมาก
ใช่ครับ
ครับผม
เป็นงานที่คืนทุนไวมาก
ถอดออกเลยแบบ
เนี่ยอย่างตัวที่พวกผมโชว์อ่ะ
ครับ
อู้แล้วดูตัวนี้ ตัวนี้มี100 กว่านะลูกค้านะถ้าแบบเน้นขายราคาไม่แรงนะ100 กว่าถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างต่ำมากๆ
ครับ
ดูเนื้อผ้าผมให้ดูเนื้อผ้าดูใกล้ๆ ค่อนข้างต่ำมากๆ ใครที่แบบเน้นเก็บทุนคืนไวๆก็ ปล่อยราคาเบาๆได้
ใช
เน้นเก็บก่ลุ่มกลืน
แต่ถามว่าปล่อยราคาแรงได้ไหมสภาพสวยๆงานหัวโดดๆก็สามารถปล่อยราคาค่อนข้างแรงได้
ได้ครับ
แรงที่ว่าที่งานนี้จะแรงประมาณไหน อ่ะอย่างตัวนี้ผมให้ดูง่ายๆ แรงประมาณเท่าไหร่ดี
102
ใช่สัก120 130ได้นะลูกค้านะ
ใช่ครับ
มีกางเกงญี่ปุ่นไหมคะไลฟ์นี้กางเกงญี่ปุ่นเราได้ list มาหรือเปล่าเอ่ย
เพลงญี่ปุ่น
มีกางเกงลำลองกางเกงขายาวกางเกงวอร์มขายาว
มีกางเกงวอร์มขายาวของญี่ปุ่นจ้ะพี่ป้าย FJ
ครับ แบบเจได้อยู่นะพี่
มีกางเกงวอร์มขายาวของญี่ปุ่นนะพี่นะป้าย FJ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูไหม
ได้
รอชมเลยครับ
พี่จันจิรา นี่ตัวนี้สวยมาก เนี่ยตัวที่ป๊อถือก็ใหม่
ใหม่มาก
หนุ่มโรงงานน่ะลูกค้าหนุ่มโรงงาน
ใช่ครับ
แล้วงานผ้าอย่างใหม่
จริงๆเสื้อช่างนี่เขานิยมใส่ไม่นานพังซื้อใหม่เพราะว่า ราคาหาง่าย
ใช่ราคาแบบไม่แรงมาก
อืม
พังซื้อใหม่ส่วนมากซ่อมไม่ค่อยซ่อมนะลูกค้านะ
ใช่ไม่ค่อยซ่อมเสื้อช่าง
แต่อย่างพ่อค้าแม่ขายเราถ้าเกิดมีเวลาแบบอยากทำราคากับพวกงานแบบนี้จริงๆเขาเรียกว่าอะไรงานหาง
อืม
คิดว่าสามารถทำราคาได้มากกว่านี้ถ้าเกิดได้ซ่อมได้ซัก
ครับ
ก็สามารถทำได้
ใช่ครับ
ก็สามารถทำได้
ทำได้เลย
สวัสดีลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่ครับผมตอนนี้ลูกค้าอยู่กับเรา30ท่านแล้วสวัสดีคร
ครับสวัสั
สวัสดีคร
บ
ดีครั
บั
บ
พูดคุยได้นะลูกค้าพูดคุยได้
ใช่ครับ
เรื่องอะไรก็ได้หมดเลย แอดมินเงาเหงา
คุยได้ครับคุยได้
คุยได้ทุกเรื่องเลย
ใช่
สงกรานต์นี่เที่ยวไหนกันครับ
สงกรานต์นี่เที่ยวต่างจังหวัด เนี่ยมีพ่อค้าไม่ขายแบบเที่ยวไหมช่วงสงกรานต์แบบมีขายหลังสงกรานต์อะไรอย่างงี้ปะ
อืมพักผ่อนพักผ่อน
หรือว่าโหก็จะมีพ่อค้าไม่ขายเยอะเหมือนกันนะที่แบบขายช่วงสงกรานต์ค่อยหยุดหลังสงกรานต์เอาอะไรอย่างงี้
ใช่อ่า
ใช่
เน้นกอบโกยก่อน เน้นฟาร์มเน้นฟาร์มเทศกาลฟาร์ม
หากำไร
เงินเที่ยวหลังสงกรานต์อะไรอย่างงี้
ใช่ครับหลังเทศกาลก็ว่าไป
นี่ แต่ช่วงนี้ถามว่าก็เริ่มมีพ่อค้าแม่ขายเริ่มลงตลาดแล้วเหมือนกัน ตลาดอีเวนต์ใหญ่ๆต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
งานกระชงกระชาติ
ไปกันหมดเลย ใหม่มากตัวนี้
ชุดนอนขนนุ่มมีไหมคะ
จริงจริง
ชุดนอนขนนุ่มตอนนี้เหมือนจะเหลือของแพนด้าหรือเปล่าพี่ฟางเช็คให้หน่อย นี่ผ้าใหม่ใส่แฟชั่นได้เหมือนกันลูกค้า
ใช่ครับ
แฟชั่นไม่มีผิดถูก
อ่า
เสื้อช่าง
มีของแพนด้า มีของเยลโล่จ้า
ตอนนี้มีว่างของแพนด้าแล้วก็เยลโล่จ้ะพี่ ชุดนอนขนนุ่มนะพี่นะ เหมือนจะมีแอดมินเพิ่งเปิดไปเร็วๆนี้พี่ขอดูรีวิวหลังบ้านได้เลย ขอดูรีวิวหลังบ้านได้เลยพี่เพิ่งเปิดไปเร็วๆนี้เอง นี่ตัวนี้เนื้อผ้าสวยสีเข้ม อันนี้เนื้อผ้าเขาจะออกไป โทนสีประมาณโทนเข้มเนาะ
ใช่
อ่าเข้ม
ลูกค้าเนาะ
ครับ
เข้ม
โทนเข้มๆแล้วก็ earth earth ก็มีเหมือนกัน แต่ว่าผ้าก็จะคละหนาบาง หลักๆเป็นกึ่งหนาลูกค้า
ใช่ครับ
นี่ พวกลินินเวสปอยต์กันไฟกันสะเก็ดไฟไม่เรียกว่ากันไฟ
ครับ นี่
นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ตัวนี้ 2,900 โดนไหมล่ะลูกค้า
ดูนะ
โดนไหมเอ่ย
แอดมินยังชอบเลยเสื้อช่าง
ใช่
อืม
แอดมินมีโอกาสก็จะโดนเหมือนกัน
ใช่ครับ
หมอลูกค้า ไม่ได้ขายตามฤดูกาลนะลูกค้าผมบอกเลยว่าตัวนี้คือไปได้ทุกฤดูกาลเลย
ใช่
ใช่ครับ
ขายได้ทั้งปีอย่างนี้ดีกว่า
เพราะอะไรเพราะว่าคนทำงานทั้งปี
ใช่
เนี่ย อันนี้ก็จะบาง ป้ายเดียวกันกับตัวเมื่อกี้เลยที่โชว์แต่ว่าตัวเมื่อกี้เป็นตัวกึ่งหนา ผ้าก็จะหนาขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
อะไรวะ
นี่ลูกค้าตัวนี้คาเซนครับผม
คาเซนคร
คาเซนครั
บั
บ
อะไร อารมณ์ดีกันเหลือเกินวันนี้ทีมงาน
ชาชาชา
โอ้
หน่อยแน่
เท่จัด
เนี่ย ทรงแบบ ใส่วินเทจอะลูกค้าใส่แฟชั่น
อืม
ใช่
วินเท
เนี่ยใส่
ครับ
จเก๋นะดูดิ
ได้เลย
เห็นไหม สนใจรายการไหนสอบถามได้เลยสำหรับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามา สำหรับลูกค้าที่เลื่อนเฟซอยู่ๆแล้วกดเข้ามาดูไลฟ์สดเราพวกเราสบายออเดอร์ครับผม
สวัสดีครับ
ขายส่งเสื้อผ้ามือสองครับลูกค้ามีงานัทุกประเภทเลย
สวัสดีครับสวัสดีคร บ
ครับผม
แล้วก็ลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ระวังเรื่องเพจปลอมกันด้วยนะลูกค้านะมิจจี้
ระวังนะครับ
ใช่ครับ
ช่วงนี้เยอะ
ชุกชุม
ใช่ save ตัวเองด้วยเพจจริงจะมีผู้ติดตาม
ครับ
2.2 แสนลูกค้า
โอ้แล้วดูโทนนี้
โอ้โหสวยมากในโทนเอิร์ธเห็นไหมลูกค้า
มีนะ
สวยมาก
เช็คดีๆเด้อเช็คดีๆ
ใช่ครับ
ระวังระวังกันนะครับ
บัญชีทางโกดังเราใช้จะมี2บัญชีเท่านั้นลูกค้าเป็นบัญชีกสิกรทั้งคู่เลยคือ1บัญชีนิพา <laughs> เพลง บัญชีนิพาพรเสียงกระโทกแล้วก็บัญชีบจกเวบันเดิลนี่ลูกค้าตามข้อความตรงันี้เลย
ใช่คร บ
ใช่ครับ
เช็คให้ดีนะ
เช็คให้ดีเด้อ นี่ อุ้ยเขาเข้าใจทำเนาะ บางทีแบบมันมีซับในตะข่ายตรงคออะไรเงี้ย
เอ้ยแต่ ใช่ เอาไว้ซับเหงื่อ
ใช่ เพราะบางทีเราระบายความร้อนจากช่วงคอนะแล้วก็แบบปลดกระดุมอะไรอย่างงี้
แต่กระสอบนี้
ทำราคาได้นะลูกค้า
สีสันออกเยอะนะ
ขอรหัสเลยไหม
ขอรหัส CF เลย
รหัสเจมชอช้าง22ค่ะ
ชอช้าง22ลูกค้ากระสอบนี้เดี๋ยวผมส่งฟรีให้ด้วย
ชอช้าง 22 ครับ ส่งฟรีด้วย
สำหรับรีวิวเดี๋ยวผมส่งฟรีให้ด้วยนะลูกค้านะ โอ้ต้องโดนนะลูกค้า
ต้องจัดแล้วครับ
พ่อค้าไม่ขาย
จัดได้จัดครับ
นี่ญี่ปุ่นไม่ญี่ปุ่นดูเนื้อผ้าลูกค้า
ใหม่มาก
เอาผมให้ดูป้ายให้ดูเนื้อผ้าใกล้ๆเนื้อผ้าดีมาก เห็นไหม แล้วพวกผ้าลินินเวทบอยคอตตอนหรือว่าอะไรเงี้ยลูกค้าถ้าเกิดได้รีดนะ ได้รีดคือสวยเลย ถ้าได้รีดคืองานเนี้ยบแน่นอน นี่เอิร์ดเอิร์ดหน่อย รีวิวยังว่างใครอยากรับรีวิวพิมพ์ชอช้าง22เข้ามาได้เลยลูกค้าสำหรับรีวิวเดี๋ยวผมส่งให้ฟรีด้วย
อย่างว่างนะครับ
เนี่ยดูงานโมราวดิ
ปิดแล้วล่ะ
เนี่ยลูกค้า
เท่มาก
อยากให้ลูกค้าได้เห็นงานแบบตอนรีดแล้วอะ
ใช่
ตอนงานที่แบบรีดแล้วคือสวยมาก
อุ้ยตัวนี้สวยจังรันอีกรอบได้ไหม
ดูดิ ประมาณนี้นะลูกค้าประมาณนี้ สำหรับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาสนใจรายการไหนสอบถามได้เลย
สอบถามได้เลยครับ
สอบถามแอดมินได้เลยลูกค้า พูดคุยกันได้ใครอยู่พื้นที่ใกล้เคียงนะลูกค้ากรุงเทพและปริมณฑล สามารถเข้ามาสั่งซื้อหน้าร้านได้มาพูดคุยหน้าร้านได้ไม่ซื้อไม่เป็นไร แวะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลย มีแต่งานจับจ้าบลูกค้าเอ้ย ลูกค้าเอ
เอ้้ย
ย ดู แล้วงานสวยมากดีขอตัวสีเขียวนี่ก่อน อุ้ยป้ายห้อย
ไปห้อยเลย
อ่ะ
ดูเนื้อผ้าดิ คุ้มอ่ะลูกค้า จำนวนตัว300บวกลบ
ของจริง
ผมทวนให้ฟังอีกทีหนึ่งจำนวนตัว300บวกลบโดยประมาณนะลูกค้านะราคา 2,900 ราคา
ครับ
2,900 ต้นทุนตกตัวละ10 บาทรวมซักซ่อมรวม คัดงานห่างทิ้งไปก็ตกตัวละ15แล้วกัน
15 บาท
ตกตัวละ15 บาทเท่านั้นเอง
ยังไงก็กำไร
เอาจริงป่ะเอาแบบคิดกันเล่นๆนะขายตัว35 3ตัว